สวัสดีครับ วันนี้ทีม Meeple Play จะมานำเสนอบอร์ดเกมธีมผีอาเซียนนะครับ ในชื่อภาษาไทยว่ากรุผีแตกแหกหมู่บ้าน หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ A.S.E.A.N VERSE คล้ายๆ Multiverse นะครับ แต่คำว่าอาเซียนมาจากคำว่า Assembly of Supernatural Entity Assaulting Neighborhood กันนะครับ เกมนี้เล่นได้แต่ถึง 4 คนนะครับ อายุ 8 ปีขึ้นไป และใช้เวลาการเล่นเพียง 20 ถึง 45 นาทีเท่านั้นเองครับ บอร์ดเกม A.S.E.A.N VERSE หรือกุผีแตกแห่งหมู่บ้าน เรื่องราวของหมอผีในตำนานนะครับ เผลอปล่อยประตูมิติเข้ามาทำให้ผีอาเซียนบุกหมู่บ้านนะครับ เราจะต้องทำการ พาผีนะครับ ไปยังถิ่นที่อยู่ที่มันชอบนะเพื่อส่งมันกลับมิติดังเดิมของมันให้ได้ แล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็ใช้นักปราบผีนะครับในการปกป้องชาวบ้านนั่นเองครับ ผู้เล่นที่จะได้คะแนนมากสุดจะเป็นผู้ชนะ และเป็นนักปราบผีในตำนาน อุปกรณ์ของเกมนะครับจะมีการ์ดผีการ์ดเส้นทางโทเค็นคะแนนแล้วก็กระดาษคิดคะแนนครับผม set up เกมนะครับก็จะมีการ์ดผีกองจั่วไว้นะครับการ์ดเส้นทางนะครับผมแล้วก็ตอน set up จะมีการจั่วการ์ดเส้นทาง3ใบการ์ดผี1ใบแล้วเริ่มเล่นได้เลยครับแต่ละตาการเล่นจะเป็นการเล่นแบบระบบ draft นะครับทุกคนจะเล่นพร้อมๆกันคือเลือก1ใบนะครับคว่ำมาไว้สมมติเลือกผีคว่ำไว้ที่เหลือส่งไปทางซ้ายครับแล้วพอวางคว่ำเสร็จก็1 2 3หงายพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดตัวผีมีความสามารถก็แสดงความสามารถถ้าไม่มีก็รอเอฟเฟกต์มันตามสถานการณ์ของมันนั่นเองครับเกมจะทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆครับพอได้มือมาปุ๊บก็จั่ว1ใบใบไหนก็ได้นะจะจั่วผีก็ได้จั่วอะไรก็ได้เล่นจนกระทั่งตรงบอร์ดมี12ใบก็จะจบเกมเดี๋ยวดูตอนคิดคะแนนดีกว่าครับผมเป็นไฮไลท์สำคัญของเกมนี้เลย เมื่อเราเล่นการ์ดครบ12ใบก็จะจบเกมนะครับหรือก็คือ12รอบนั่นเองทำการคิดคะแนนตามลำดับดังนี้ครับการ์ดผีนะครับเราจะดูเส้นทางของการ์ดผีว่าผีครับเดินทางไปนะครับแล้วตรงเงื่อนไขไหมเช่นตัวนี้ซิกบินเดินไปปุ๊บเจอต้นไม้กับป่าแต่ว่าเจอนักปราบผีครับเขาจะไม่ได้คะแนนครับเพราะผีโดนปราบตัวนี้เจอสุสานแล้วว่าทุ่งหญ้าได้2คะแนนตัวนู้นนะครับเจอสุสานสุสานแล้วก็สุสานได้คะแนนนะครับ4คะแนนเป็น6คะแนน ตัวนี้นะครับต้องการ3เมืองที่ไม่ซ้ำกันเขาไม่ได้นะครับก็จะได้6คะแนนของผีนั่นเอง โทเค็นคะแนนก็จะได้4คะแนนนะที่เราเก็บมาได้นะครับโทเค็นป่าจะเป็นการคูณไอคอนป่าคูณกับจำนวนคะแนนที่มีนะครับอย่างภาพนี้นะครับมีป่า1แต่ไม่มีคะแนนป่าเลยก็จะได้1คูณ0ได้0ครับทุ่งหญ้าจะเห็นทั้งหมด1 2 3ใช่ไหมครับแล้วมีอยู่2อัน3 2ได้6คะแนนครับผมโทเค็นเมืองนะครับมี1อันครับแต่ว่าตัวคูณคะแนนมีทั้งหมด3ครับ1คูณ3ได้3ครับและสุสานนะครับผมมีทั้งหมด3อันนะครับแต่มีไอคอนนี้3อัน3คูณ3ได้9ครับโทเค็นนักปราบผีนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5อันได้15คะแนนครับผมเป็นคะแนนแบบพีระมิดรวมทั้งหมดได้43คะแนนนั่นเองครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือเรานำงานวิจัยนะครับ Mythophobia นะมาแปลเป็น การ์ดทั้งถิ่นที่อยู่และความสามารถอย่างครบถ้วนทุกตัวนะครับที่อยู่ในจักรวาลเขาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเล่นคุ้มอิ่มเอมสนุกแน่นอน ฝาก A.S.E.A.N VERSE ไปด้วยครับ